แม่มาไม่กินมันบอกว่า
วันหนึ่งในจะ
นี่คืองอนค่ะ
เก่งก็ถ่ายจังเลยลูกถ่ายจังเลย
โกรธ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่านะ นี่แน่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่ง สองอายิ้มหน่อย เย้ อะไรครับ มันไม่เอา เอ๊ะ เก็บเดี๋ยวนี้เลย เก็บไม้หนูอะ หนึ่ง สอง
ใครสวยยกมือ ใครสวย
เห็นได้ยินเสียงโฆษณา โอ้โหยกเลยเหรอ
ไหนไหน ใคร
ไหนหน้าเฟซอยู่ไหน อ่ะยิ้มหน่อยหนึ่ง จะยกรถขึ้นไปอ่ะ
ไปดูจะไปดู
หนึ่งสอง
แล้วทำไมไปสัก ไปสักใกล้ขนาดนั้นล่ะ
เลิกรัก ใจ หัวเจ็บ เลิกรัก รักเธอ ใจ หัวเจ็บเต็มหัวใจ เธอมาทำให้พลิกไปเธอมาทำให้วุ่นวายคำที่เจ็บเอาไว้ก็พลิกไปจนหมด กูรักใจ I love you ใจหัวเจ็บ I miss you กูวอนยัง I want you เราบ้างหรือกู รู้บ้างหรือเปล่า กูเลิฟใจ I love you ใจหัวเจ็บ เป็นหัวใจ กูนิดใจ I miss you กูวอนยัง I want you เราบ้างหรือกู รู้บ้างหรือเปล่า ไอ้กันเขากวน
พี่อีท พี่อีทคะ พี่อีทคะ พี่อีท
หนูน้อย เฮ้ย
พี่อีทคะ
โอ้ย นี่ผอมลงตั้งเยอะนะเนี่ย
พี่อีทคะ
ฮะ
หนูมีอะไรจะบอกค่ะ รักพี่อีทมากเลยค่ะ
พี่
ดวงใจของหนู
พี่
มีแต่พี่อีทคนเดียวนะคะ ก็หนูอยากจะบอกอีกอย่างนึงนะคะ
บอกมาเลย
เราเลิกกันนะคะ
หนูน้อย
เราเลิกกันนะคะเราเลิกกันนะคะเลิกกันนะคะ
โกหกไม่ดี อย่าทำแบบนี้กับฉันเลยก็คุณเคยไว้ใจ เจ็บแค่ไหน ก็ยอมโกหกทั้งปี เรื่องราวแบบนี้ฉันคุ้นเคยก็เลยปล่อยเลยตามเลยไม่เคยเก็บไว้ ในใจ ก็เพราะรักจึงยอม ฟัง กับคำโกหกเธอคงเห็นฉันเป็นตัวตลก ที่โกหกเรื่อยไป ฉันยอมให้เธอสวมเขาตามสบายฉันยอมเป็นควายฟังเสียงซอจากเธอสิ่งที่เธอโกหกฉันถ้ามันทำให้เธอสบายใจ เธอโกหกต่อไปไม่ว่ากัน ก็เพราะรักที่ยอมฟัง กับคำโกหก เธอคงเห็นฉันเป็นตัวตลกที่โกหกเรื่อยไป ฉันยอมให้เธอสวมเขาตามสบายฉันยอมเป็นควายฟังเสียงซอจากเธอสิ่งที่เธอโกหกฉันถ้ามันทำให้เธอสบายใจ เธอโกหกต่อไปไม่ว่ากัน ฉันยอมให้เธอสวมเขา ตามสบายฉันยอมเป็นควายฟังเสียงซอจากเธอสิ่งที่เธอโกหกฉันถ้ามันทำให้เธอสบายใจ เธอโกหกต่อไปไม่ว่ากัน เชิญสวมเขาให้ฉันฉันยอมเป็นควาย เชิญสวมเขาให้ฉัน ฉันยอมเป็นควาย หนึ่งสองสามสี่ห้า
Hello, hello, ladies and gentlemen. โอเค หนึ่งสองสาม
ไม่ใช่ว่าต้องมาลองไมค์เลยนะ
แล้วตัวเองหน้าเธอยกอายุเหมือนเธอ
พร้อมหรือยัง
Yes ค่ะ ชัดเจนแล้วนะคะ ขอ let's go
Let's go.
Hello hello you okay สบายดี happy ไหม พูดจาถูกใจแม่อย่าพูดได้อย่างนี้ อยากออกไปแอนออกไป drink เบื่อจริงๆแสนเธอวันนี้ ที่ชอบในซีแบบนี้ต้องพูดไง ไม่ต้อง worry พูดตามพี่จะอินเทรนด์และทันสมัย ทำใช่ไหมแล้วก็ดูฝรั่งงี้ แต่ออกเส้นไม่โอเวอร์แต่ดูแล้วเป็นไฮโซ Oh my god แค่เธอก็อยากจะกิน
ยิ้ม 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 ก็แดง อ้าว ยิ้ม ยิ้ม ไอ้ ตอน อืม อืมโอ้ย ไอ้
อาหารบ้านเราอร่อยที่สุด
อะไรอะคะ
P A R A
ว้าว
ปลาล่า
ว้าว ขอสักตอนนะ
รถมอเตอร์ไซค์ผู้สาวสอนถ่ายแซวหน้าแซวหลังเร็วที่สิบสวัสดเสียงดังเบิ่นดังดังฟังมันสะใจซุมือบ่ต้องใส่เงินสดมีเงินหน่อยค่อยผ่อนก็ได้สิเอาให้แม่ขายให้ไปซื้อมอไซค์ก็สิได้บุญมา ส่วนรถของอายมีล้อใหญ่ๆมีแฮนด์ยาวๆบ่ได้มีไว้อวดสาวย้อนว่าเฮาบ่มีมากระดังสาวบ้านเอิ้นรถไถบ่แม่นเทแปลงกันเสียงดัง ไปกับอ้ายบ่นางสิพานางอวดคนเบิดเมียง โอ้เมียงคักน้อ คู่โบตาหรือว่าไอ้หนุ่มแต๊กแต๊ก เอาหัวใจมาแจกแจกได้บ่ยักสิเปลือง ตอนได้เป็นสาวรับรองบ่ต้องรอรถเพียงคืนนี้แสงจันทร์เรืองเรืองเข้าไปในเมืองเที่ยวงานฟังลำ ส่วนบ่ละน้องอ้ายรับรองเรื่องความรอ ที่แตกแล่นได้บ่ไหวเป็นสุดท้ายเลยแม่งามคำเอาแม่เป่าตัดสินใจไว้ไว้สิบ่ทันฟังลำไอ้หนุ่มแต๊กแต๊กขอทำหน้าที่โชเฟอร์หัวใจ คู่โบตาหรือว่าไอ้หนุ่มแต๊กแต๊ก เอาหัวใจมาแจกแจกได้หมดอย่างสิ้นเปลืองซ้อนได้เป็นหมื่นสาวรับรองว่าต้องรอรถเคลียงคืนนี้แสงจันทร์เรืองเรือเข้าไปในเมืองเที่ยวงานฟังลำ ส่วนบัวละนอไอ้รับรองเรื่องความปลอดภัยที่แตกแล่นได้บ่ไหวเป็นสุดท้ายเลยแม่งามคำเอาแม่เป่าตัดสินใจไว้ไว้สิบ่ทันฟังลำไอ้หนุ่มแต๊กแต๊กขอทำหน้าที่โชเฟอร์หัวใจหน้าที่โชเฟอร์หัวใจ
วันนี้
ก็ยังไม่เจอสาเหตุ ก็มองไม่เห็นสักอย่าง ติดติดในหัวมาเป็นวัน ว่ามีอะไรที่หายไป Oh no จะดูกุญแจก็อยู่ จะดึงกระเป๋าตังค์ก็เปล่า หนักหนักในหัวมา แต่เช้า ได้เจอกับเธอเพิ่งได้รู้ สิ่งที่หายไป ก็คือหัวใจ ไม่ต้องสงสัย ว่าหล่นหายหน้าบ้านเธอ อย่าไปไล่มันหากวันไหนเธอไปเจอ ช่วยเก็บมันให้ได้ไหม เก็บไว้ในหัวใจ ของเธอ
แม่แม่จะไปแม่ แม่จะไปแม่แม่
ดูนะดูดูดู
โอ้ย ตรงนี้ไม่รู้ มาเลยของน้องเฟสทีเนี้ย โค้ชเก่ง จับน้องมา เชิญน้องเฟสค่ะ
ไปไปเร็วเร็ว
เชิญค่ะ
ไปเชิญ
มามานอน
มาม่า คนเก่ง พอแล้ว
มามาไม่ชอบเหรอไม่ชอบจับก่อน ขา
ล็อกเลยนะคะ
จะได้หายลูกอืม
ล็อกเลยนะ
แป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ลืมตาลืมตา
เอ
อ่าโอ้เก่งมากมากเก่งมาก
เก่งมาก
เก่งมากโอ้ยังไม่หลอดเลยลูก
ได้จะไม่ใช่
เอาข้างนี้อีกหนึ่งข้าง
ทางนี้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 เอาเดียวเดียวแป๊บเดียว
ข้างนี้หนึ่งข้าง เอาลืมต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 า
ทางนี้แม่ยืนลงนั่นอีก เก่ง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 ปรบมือแล้วพี่พบปรบมือแล้วลูก พบปรบมือแล้วปรบมือปรบมือแล้ว
อ่ะ
มาปรบมือให้น้องหน่อยทุกคน จิเช็ด เอ๊ มองกล้องดิ พูดไปอ่ะ โคละ จูจู น้องเฟส จูจู จูจู
คราวนี้ ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลของพวกเองสักที
วันเองวันแม่เป็นวันที่สำคัญมากนะคะทำให้เราทุกคนได้ระลึกถึงบุญคุณของคุณแม่ ที่คุณแม่
ไม่อ้าปากหนึ่ง